ทำไมมือหนูเหม็นน้ำปลาจังเลยอ่ะลูก เหม็นไหมกินมะม่วงมาใช่ไหม
มะม่วง
คุณตาทำมะม่วงน้ำปลาหวานให้ใช่ไหม เอากูโดดไว้แถมือไหม เอ้ยสิตายก่อนโม
โดด
โอ้มีตัวด้วยอ่ะโอ้หาเอ้ย อย่าตามกูมานะเดี๋ยวกูตกสะพานกูตกใจ
แบบเจ้าวีอ่ะ ขับรถขับรถลงรถเสร็จกระโดดลงสะพานตาย
ตกใจ
<laughs> วิวิจริงๆวิวิไม่วิ่งไปก็ไม่ตายแล้ววิกระโดดลงทำไม
ตกใจ
<laughs> มันขำตรงที่วิบอกใครใครผลักหนูตกสะพานอะ วิ่งตกเอง
นี่ใช่นี่ลูก
หมัดไป หมัดไปดิเวน <laughs> สองหมัดพอ
ตัวเองตัวเองอีกตัวนึงตัวเองอีกตัวนึง
อืมเหม็นไปล้างมือเดี๋ยวนี้เลย
มีตัวเหรอคุณกิว
ไม่มี
เหม็น
ไหนไหนไหน
ไหน
ไม่รู้ว่าไปลงแถวๆเนี้ยอยู่ไหนวะ อยู่ในบ้านปะ
ไปล้างมือแม่เหม็นน้ำปลากับแกมากเลย
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนขอปั๊มยาแป๊บนึง <laughs> อีเมื่อกี้แม่งเอ้ยมัน
เจอแล้ว อยู่ที่รถอยู่ที่รถอยู่ที่รถตู้
เห็นป่ะเมื่อกี้ <laughs> หมัดเจ็บมันอ่ะ
อยู่ที่รถอยู่ที่รถ
เห็นเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังไป
ตู้ไหนวะพี่
รถรถตรงนี้รถตรงนี้
นี่ไงตัวเองจริงดิ มันไม่ใช่ปืนพกอ่ะ
นี่นี่นี่เรื่องเลย
ตายยัง
ตายแล้วพี่
ทีนี้เวลาจะไปบอกหน่อยนะจะขึ้นรถมีสายเข้า
เหมือนเอายาเอายาไม่เอายา เอายา
แต่มันน่าจะมีเยอะกว่าตัวเดียวนะ
ไม่ไม่มันมีแค่นั้น
ใช่เหรอ
มาสองตัวเองพี่
มันตายเลย ไม่ดาวนะพี่ไม่ดาวนะมันมาสอง มาสองสี่
โหดปะ
จริงว่างั้นตายซ้ำโอ้ยสงสารตัวเอง เหม็นมือลูกมากเลยเมื่อกี้น้ำปลาโอ้
ทำไมผมแหลกอย่างวะ ต้องรีเครื่องวะเนี่ย
อาจจะเป็นที่เซิร์ฟด้วยแหละ มีดุกดิกดุกดิกบ้างเหมือนกัน
ทำไมเธอไม่เป็นไร สิบเจ็ดเองนะ
โอ้โหโคตรแหลกเลยอะ
แต่แต่ไม่กระตุกนะแต่หมายถึงภาพอะ
นี่ภาพแบบอะไรว่าแบบช้าๆหน่วงๆอะพี่
มีดุกดิก ใช่ใช่ใช่มีมีวิ่งแล้วก็ดึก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 นิดนิด ของผมไม่น่าเป็นนะเพราะผมเสียบสายแลนเข้ามาเลยไม่ได้ไอ้นี่ละเน็ตไม่มีแลก
โอ้โหกระเป๋า
พอสามไหมพอสามไหม
เจอแล้ว
ไหนเป๋าสามใครเจอบอกด้วยอ๋อเจอแล้วอ๋อทำไมกระเป๋ามันเยอะวะรอบนี้
แต่กูยาวิ่งหากระเป๋านะ
เออวิ่งหาแทบตายก็ไม่ได้จนกูตายหายเอ้ย รอบนี้ไม่ต้องวิ่งเลย ตอนนี้อยากได้ เอ็ม สี่ ศูนย์
เสียงพ่อผมไม่โกนเนี่ย โกนจะเว้นกันมัน
หลับไม่หลับไปหัวค่ำวุ่นวายตัว ลูกมาเรียกสองรอบแล้วเด็กสักพักก็จะมีเสียงเรียกตามมาว่าเมื่อไหร่มึงจะดูลูกมึง เล่นแต่เกม <laughs>
ตา
มีใครจะเอาเก็บเสียงเก็บเสียงเวลสามไหมครับ
เอาเอาขอขอ
เก็บเสียงเวลสามนะ
เก็บเสียงเรื่องสามหมายความว่าไงวะ กูกระสุนเพียบเลยเนี่ย
พี่หมวยบอกไว้ดิ
หมวยบอกดิ
อันนี้ไงมัน
ไม่อยากได้อันเก็บเสียงที่เป็นอันใหญ่ๆนะ
โอ้ คือเสียง
แพ้แพ้
ที่มัน
ใหญ่
อะไรอ่ะเก็บเสียงอันใหญ่ๆคืออะไรอ่ะ
อันใหญ่ๆ อันไหนวะ
เออ
ที่มันที่เป็นที่มันใส่อันเดียวนะที่ไม่มีเวลอ่ะ เออ
ไออันเดียวด้วยเห
อ๋อ
มันเป็นอะไร
อ๋อ
รอไม่มีเวล ไม่มีเวลด้วยเหรอแต่อันใหญ่ๆ
เนี่ยเนี่ย พี่พี่หมวย
หึ
มานี่
อะไร
ได้ยัง
เอาใส่ปืนพกอ่ะ
อ้าว
ที่นันเจอเอ็ม
จริงดิ
พี สี่สิบ ป่ะ
จริงใช้ใส่ปืนพก
เจอครับอยู่ในมือเนี่ยผม เจอกระบอกเดียว
ไม่เอาในมือซี
มีกระสุนเยอะไหม มีกระสุนยาเยอะไหมขอหน่อย
เอ อาร์ มีสองร้อยสิบสามนัด ตอนนี้มีสองร้อย
โอ้โห
อุ้ยในบ้าน
สี่
พี่ขอ
หลังนั้น
สิบเจ็ด
ขอเลยพี่
น่ะสาม บ้านนั้นน่ะสามแพ็คเลย
ผมมีอยู่ ผมผมมีอยู่แปดสิบนัด
ครับ โอเค เดี๋ยวแบ่งให้
เนี่ยเนี่ยบ้านหลังเนี้ยตัวบ้านหลังเนี้ยมีสาม
นี่ก็เก็บมาเกิน limit แล้วกะพกแค่ร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบ
เนี่ยบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยมีสามแพ็คมีสามกล่อง
เนี่ย
หลังที่แพรยืนเนี่ย
พี่พี่ เอ อาร์ พี่
อ่ะ เอ อาร์ เหรอ
เพราะว่าอะไรแดงๆเต็มเลย
พี่เอาอะไรมาให้
เอ อาร์ กระสุนเอ
เอาเอเอาเอ็มจีมาให้หนูก็ได้
เอ โอเคของพี่
นี่มาเอาหลังนี้คิว
เอส เอ็มจี มาแลกเออาร์ได้เปล่า
ครบได้พี่ได้แล้วได้แล้วพอแล้ว ครบแล้ว
เราไม่ครบอยู่คนเดียวเลย แต่ได้ เอ็ม สี่ศูนย์ ไม่ได้เลยรอบนี้
แพ้ถึงถึงแพ้ไม่ครบแต่แพ้ก็ไม่ใช่ส่วนเกินนะ
ได้แล้วนะ ไม่แหม
ใช่เหรอ
ที่นั้น
เนี่ยวันนี้หยอดบ่อยนะเนี่ย แต่หยอดมากเดี๋ยวเคิม
เดี๋ยวเคิม
เดี๋ยวเคิมเดี๋ยวเคิม
เฮ้ยอุ้ยเกือบร่วงโอ้โห เอาไม่สามารถใช้ได้ตอนนี้
ไป
อ้าว งง
ยืนดิ
เดี๋ยวดูดิ
อ้าวเออว่ะ
พี่แพ้
แต่ว่า กดไม่ไป
สายเข้า
มากันหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไป
ก็ว่ามันกดไม่ไป
แล้วทำไมหมวยเลือดตกอ่ะ
กระโดดทำไม
หนูเลือดน้อยอยู่แล้วพี่
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้พันเสร็จนะเมื่อกี้
ครับครับ ตกตกสะดุดยาใช่ไหม อ้าว
เคยหัว เป็นความ
พี่ขอ เอส เอ็ม จี หน่อย
โอ้สายเข้า
เอสเอ็ม จี
รับสายก่อน ไปแล้วโอ้งานเข้ากูแน่เลย
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หาหมองดีก่อนเด้อสายเข้า ใส่วะ
โอ๊ยลดอีกแล้ว
ไหนไหนไหน
พูดเติมเมื่อกี้
อะไรนะ
ที่เติมเลือดเมื่อกี้ลดอีกแล้ว
เพชรเหรออ๋ออ๋อเลือด
กระโดดหน่อย เพิ่งเติมลดลดไปยี่สิบใช่ไหมล่ะ
ตกเขาบอกตกเขาบอก
โดดหอพี่
อุ้ย ติดติด
นี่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 มันนี่มันนี่มันนี่นี่เดี๋ยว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 มวยแล้วเนี่ย
นะพี่ อ๋อ
แพ้
โอ้
เอานำเอานำ
เนี่ย
เอ็ม เจ็ดเก้า ยกที โอ้โห
โห
โดนบ่อยซะด้วย
ถ้า ถ้ามีคลิปนี้โอ้โหโคตรฮาพี่
ไปก่อนเลยนะไปก่อนเลย
ฮาเลย
ถ้าโดนถ้าโดนตายสี่นะ
แต่งานเข้าละ เอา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 
เฮ้ยกระบะ
จะเอ มันเลี้ยวอ่ะ มันจะกูไหม
เขาจะเอาพกยิงแม่งหน่อย
เอ้ยมาอีกมีอีกหลังหลังคิ้วหลัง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 
ไหนไหน ไหน
มันล้มไปแล้ว
อ้าว
เห็นยัง
อ๋อ
ลาดได้
อีกตัว
ไม่รู้นะมันโดนข้างบนยิงมั้งโดนตรงไหนก็ไม่รู้พี่ โดนใครยิงก็ไม่รู้อ่ะ
ขอ เอ อาร์ หน่อยเด้อ เอส เอ็ม จี ใครจะเอาอีกไหม
เออไม่พี่ไม่
มีสองร้อยยี่สิบแปด
ไอ้ขาตั้งขาตั้งขาตั้ง
อุ้ย
เอ้า
นั่นไงกูว่าแล้วมันโดนข้างบนยิงคิว
โอ้ยโอ้ย พี่อยู่ด้วยกันพี่เหมือนจะมีตัวมี เอ็ม เจ็ดเก้า
โอ้ยข้างข้าง
โอ้โหห่าเอ้ย
ข้างข้าง คิว ระวัง มันวิ่งลงไปข้างล่างตรงนี้วิ่งข้างบน
โอ้ airdrop อยู่ไหนโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหา หา เอ อาร์
พี่แพรโดนอะ ยังอยู่นะ
มันลงไปข้างล่างอ่ะมันทิ้งเพื่อนอ่ะไอเวน
เอ๊ะ วิ่งหนีไปละ
เปลืองมากเลยยิงไอ้วอยหาเมื่อกี้ ยิงได้ตรงไหนตัวเอง <laughs> ตัวเอง
นะ
ยิงได้ตรงไหนคิว ฮะ
วงบีบแล้วข้างบนเนี่ยตรงอะไรวะตรงโรงพยาบาล
เออช่างมัน ลงไปข้างล่าง
แพรอยู่ไหนอะ
พี่แฟร์เขาไปทำธุระพี่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เขาบอกว่างานเข้าแล้วอะ
โอ้ไม่มียาเลยครับพี่น้อง
ทันไหมพี่
พี่ผมไม่กล้าต่อต้นไม้ว่ะมันบีบแล้ว
เราได้รถไปสักคันนะสองคันสามคัน
โอ้
ตะกี้ยิงมันไม่ตายตัวหนึ่งมันไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ
เอาพี่นัท พี่นัทเยี่ยม
คิวเว
ไอเวรเอ้ยศพกูกูก็เก็บไม่ได้อีดอก โอ้ย
พี่พี่นัท
โอ้ airdrop ขวางทางอีก
หาเรื่องพี่มันหาเรื่อง
จัดมาเลย ไหนอะตัวยาขอยาหน่อย รีบไปไหน ขอยาก่อน
มามา
แพรเอายาเปล่าแพรมาเอายาเปล่า
ยากล่องเดียวเอง
พี่หมวยเข้ามาดิ วิ่งเข้าไปตรงนั้น
โอ้ผัดยาอยู่ ว้าย
ยิงมายิงมา
จะไปวะ
ไม่ตายไม่ตายรออยู่
หูฟังไม่นี่วะ
โอ้โหมีคนเรียก airdrop อยู่ข้างบนอะ
ผมเรียกเอง
บนหลังคา
ผมเรียกเอง
อะไรอ
ใช่
คือมีคนเรียกบนหลังคา เก็บเสียง
นี่อยู่นี่กล่องแพ้แพ้
เอสวีดี อ่ะ
แพ้
โอ้สามอย่างดีไม่มีหาเลยเลย
จะเอารถไปอีกคันไหม
เดี๋ยวแพรเอาเอง
เอาเลย
เหลือสามคน
เอาเลยลงไปกับพี่นะ อ่ะหนูขับไป
ไปกับ ถ้าอยากอยู่รอดต้องขับนะ แพ้ขับชน
โอ้แงบ
ไปน้ำไปบ่ไปน้ำไปน้ำ
พี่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 เดี๋ยวผมเอารถ ไปก่อนเลย เจอรถแล้ว ไปเยอะๆเลยไม่ได้กลัว
พี่ดูของพี่ดูของ
โอ้มีสองคน
ยังไงหนูว่าแล้วบนบ้านบนบ้านบนบ้านยิงบนบ้านยิงพี่ลงลงลงบนบ้านยิง
โอ้โหเกือบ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 
อืมยิงจังเลย
บนหลังคาด้วยมีบนหลังคา
บ้านไหนพี่บ้านไหน
เพราะบนหลังคาไอ้สัสบ้านดำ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 
เชียเจอแล้ว
พี่ดูแล้วน่ะเก็บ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 บนหลังคา
หลังคาล้มแล้วหลังคาล้มแล้ว
เดี๋ยวมันโดดมาเดี๋ยวมันโดดมา
แตกหนึ่ง อ้าวมีสองตัวหมดแล้วหมดตีแล้วหมดตีแล้วผมยิงแตกตัวนึง
เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
นั่นยิงตัวนึง
โอ้มันยิงรถเราพังเลยเหรอเนี่ย
เออ
ปล่อยพี่แค่รถพี่
ไม่มีไอวอเดอร์
มีเกาะไหม มียายาเหลือสี่กล่อง
เออเกาะพี่ก็ไม่มีเล่นทั้งเกมยังไม่ได้ใส่เกาะ อุ้ย airdrop ใครอ่ะ
ของหนูเอง โยนของทิ้งดีกว่าใช้ระเบิด
พกยิงอยู่
อี
อ๋อระเบิดฆ่าคนใช่ไหม
โหดใช้ระเบิดดีกว่า ใช่
มี quest ด้วยเหรอ มันใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหม
ไม่รู้ หนูอยากใช้
โอเค
งั้น
เอาปืน
จัดไป
ขอไปเก็บ airdrop ก่อนนะ
ทิ้งด้วย
ไม่ทันแล้วแพ้เลย
พี่ก็เหลือไว้ให้แพรมั่งดี
โอเค
เย่ของมาแล้วพี่
นู่น หมวก
กระสุน
เอาเกาะสี่
สามหมวก
มีสองลูก
เกาะ
สามกับ
งี้พี่
สี่เกาะสาม
เอสวีดี
ก็เอาไว้ลูกหนึ่ง
อ๋อ
หมวกสามกับ
เกาะสี่เกาะสาม
เอสวี ดี
ข้อสี่
แหม
แพ้มีกลางแม่น้ำนู่นอีก
โคตรรักเลย
ไหน
ถูกต้องถูกต้องแล้วคิวเราต้อง
โอ้ มีหมอบ
ของไม่ได้เห
โหดอ่ะ
ทำอย่างนั้นแหละ
รอ
ไปไหนแล้ววะ
อันนั้นมีอะไรอ่ะ
เอาระเบิดเดี๋ยวปามันอยู่ไหน ออกมา เร็ว
มันจะได้ตกใจ
อยู่นี่อยู่นี่
คิวยิงเรียกมาดิ
นึกว่า แพรรี่
อ้าว
เอ้าหกเม็ดเดียว
โอ้ยิงไปตั้งเยอะ
เอ็มห้าร้อย
ทักแป๊บเดียว